สวัสดีครับ วันนี้มาล้างบ่อกรองของเป็นบ่อบัวนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ก็จะมีน้ำตกโมเดิร์นครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาที่ปั๊มน้ำทำงานนะครับ ก็วันนี้จะมาล้างช่องกรองครับ แล้วก็จะเพิ่มวัสดุกรองเพื่อช่วยเสริมนะครับทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นกว่านี้นะครับ เป็นบ่อเล็กๆนะครับ ก็เป็นสวนเล็กๆในบ้านนะครับ บ่อค่อนข้างตื้นครับ ก็ปลาที่ตัวโตๆก็จะมีท้องโย้นิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยลักษณะของทรงบ่อนะครับ สังเกตนะครับ ท่านใดสนใจปรับปรุงบ่อปลาคาร์ฟนะครับแล้วหรือว่าจะล้างบ่อปลานะครับ ในพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ เบอร์โทรก็จะแปะตามลิงก์ข้างล่างนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจส่งรูปอะไรให้ก่อนก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ